สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าช่องพังสายฟ้า Elephant นะคะ สวัสดีครับผม บ้านของน้องโชคนะคะ ฝนตก ลมสาด เปียกนะคะ คุณแม่เปียก ถูกโชคเลยเล่นน้ำโคลนไปเลย โชคบอกว่าผมก็สนุกเหมือนกัน ดู เล่นโคลน ห่วงแต่จะเป็นไข้เนาะนะคะแม่แม่ ลมมา เฮ้ย หนาวหนาว ลมมาเนาะนะคะ คุณแม่ บ้านโชคก็เลยเปียก เปียกครับผมเปียก กำลังลมมา เอ้า อุ้ย เจ็บมากไหมลูก เห็นไหม เล่นไม่รู้เรื่องอ่ะ โอ้ เจ็บมากนะสิ ลูกหนีเลย เห็นไหม ยายบอกแล้วระวังหน่อย เล่นน่ะ เจ็บมากไหมลูก เจ็บมากไหม เสียงพ้งเลย เห็นไหม ยายบอกว่าอย่าตื่นเต้นกับฝน ลมแรงมากนะคะ คุณแม่ก็เลย บ้านน้องโชคก็เลย โอ้ย มาถึงแม่น้ำเยินเลยเนาะนะคะ คุณแม่ ละอองฝน โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
โอ้ยเอ๊ะ
นอนไม่ระวังเลยนะโชค โอ้ ตื่นเต้นทุกวินาทีเลยหนูอ่ะ
รู้ได้ไง เออ
แม่รักก็ตื่นเต้นตกใจเนาะนะคะแม่โชคเขาไม่รู้ว่าตกใจอะไร เล่นไม่ระวัง เล่นเหนื่อยเพิ่มพลัง <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาด้านนี้ เอาด้านนี้โอ้มีการเลือกด้วยว่าจะเอาด้านไหน ไม่ถึง เล่นน้ำแล้วเนาะนะคะ ก็คัน คันคัน โอ้เลอะเทอะสปาโคลน เล่นน้ำฝนสปาโคลน แล้วก็มาผิงไฟ พ่อดาเอามาฝั่งนี้เลย เอามาฝั่งนี้เลย มันตกลง
จานรู้
เอามาฝั่งนี้ ดูเด็กน้อยตื่นเต้นฝนตกนะคะแม่แม่มอมแม่หมดเลยมอมแม่หมดเลย ทางนี้ก็เปียกนะคะแม่แม่ เตียงแม่รักนอนก็เปียก ไม่กล้านั่งแล้วเนาะนะคะคุณแม่ ฝนตกหนักลมแรง โชคก็เลยคึกคืนไปเลย เจ็บเลยหายตื่นเต้นเลยเนาะนะคะแม่แม่ <laughs> ไปนอนลงอะไรไปโดนเสาเสียงดังโพกเลย เอามือน้อยๆ เอาเข้ามาอีกตาผมหนาว <laughs> ดูจะพยายามดึงกองไฟเข้าไป โอ้ ลมแรงมากเลยนะคะแม่แม่หญ้าล้มเลย มามี่ก็สปาโคลนนะคะ แม่ๆเปียกโคลนโอเปียกน้ำเพราะว่าฝนสาด ดูไปเล่นน้ำอีกแล้ว โชคครับ น้ำนองนะคะคุณแม่ฝนสาดเข้ามา มือน้อยๆไปตากเปียกหมดแล้วเอ้ย ถ้าไม่ผูกไว้นะคะคุณแม่อาจจะ <laughs> วิ่งจะเลอะเทอะเอ้ย ตั้งแต่นะคะโชคเป็นไข้เล่นน้ำฝนเป็นไข้แล้วเขาก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เนาะนะคะคุณแม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย สนุกสนานไปเลย เดี๋ยวจะเก็บอีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะเก็บอีกรอบหนึ่งเนาะนะคะแม่ๆโอ้ ขา ใครจะสนุกเท่าผมผมสนุกมากเลยวันนี้ บ้านผม ฝนตกหนักลมแรงบ้านผมเปียกผมได้ทั้งสปาโคลนนะคะ เล่นกิ้งไปเลยเนาะนะคะแม่ๆ <laughs> โอ้ เมื่อสักครู่นะคะหัวโดนเสานะเสียงดังโป๊กนะคะวิ่งเข้าไปฟ้องแม่เลย มีการฟ้องแม่เนาะ ตัวเองผิดเอง มามีก็นะคะ คอยเป็นห่วงโชค เห็นโชคเล่นแรง <laughs> แม่แม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องโชคด้วยนะคะตามด้วยกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะขอบคุณครับผม bye bye ไม่ต้อง bye bye มามี bye bye ขอบคุณค่ะ